สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ติดกล้องรอบคันแล้วก็จอ Android นะคะ ตอนนี้วันนี้ติดกับ Nissan March นะคะ กับจอ เก้า นิ้วนะคะ ตอนนี้ถ้าต้องการดูรอบคันเลยเข้ามาที่ เอ วี เอ็ม ได้เลยนะคะ ตอนนี้จะโชว์ทั้งรอบคันเลยหน้าหลังซ้ายขวานะคะ อันนี้สามารถบันทึกภาพได้นะคะ ก็จะบันทึกได้ทั้งสี่มุมเข้าเกียร์ถอยนะคะ ถ้าเข้าเกียร์ถอยก็จะขึ้นภาพด้านหลังให้เลยนะคะ โอเค ตัวนี้สามารถดูเป็น สาม ดี ได้นะคะ กดตรงนี้ได้เลย นี่สามารถดูได้รอบคันเลยนะคะ ตอนนี้ตอนตีไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะขึ้นภาพ กดไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีภาพขึ้นมาให้ ตัวนี้เราสามารถปิดไฟเลี้ยวได้นะคะ กดตรงการตั้งค่านะคะ แล้วก็มาที่ปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตอนที่เราตีไฟเลี้ยว ก็จะทำให้ภาพไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแอปต่างๆที่ทางร้านลงให้นะคะ ก็จะมีตัว YouTube ตัวนี้นะคะ จะเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ ดูได้ยาวๆเลยค่ะก็จะมี วี ที วี นะคะ วี ที วี จะเป็นดูซีรีส์เกาหลีนะคะ Google Map สามารถใส่ Gmail เข้าไปนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ก็จะมี Netflix นะคะ ลูกค้าสามารถใส่ password เข้าไปได้เลยนะคะ Sygic จะเป็นแอป Map แบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ การเดินเรือตัวนี้จะเป็น จะเป็น Google Map นะคะ นี้เข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ